สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Bucket List ปี 2007
สำหรับใครที่ชอบดูหนังหรือซีรีส์บ่อยๆ แต่รู้สึกเบื่อกับค่ารายเดือนที่แพงครับ ตอนนี้ผมมีทางเลือกดีๆ ให้ทุกคนนั้นสามารถแชร์รายจ่ายกับเพื่อนๆได้ ดูหนังได้หลายแนวหลายเครื่องพร้อมกันแบบถูกลิขสิทธิ์ครับ หากใครสนใจก็สแกนไปที่ QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเศร้า แต่เริ่มต้นด้วยคำถาม คำถามที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถเลี่ยงได้ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ชายชราคนหนึ่งเล่าถึงความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณว่า เมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงแล้ว วิญญาณของพวกเขาจะเดินทางไปถึงประตูสวรรค์ และก่อนจะก้าวผ่านเข้าไป พระเจ้าจะถามเพียงสองคำถาม คำถามแรก คุณมีความสุขกับชีวิตที่ผ่านมาหรือไม่ คำถามที่สองชีวิตของคุณเคยทำให้ผู้อื่นมีความสุขหรือเปล่า และมันก็เป็นคำถามที่ฟังดูง่าย แต่ทว่ากลับตอบยากอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่ก็คือหัวใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ หนังที่ไม่ได้เล่าเรื่องการตาย แต่กำลังถามเราครับว่า เราเคยใช้ชีวิตจริง ๆ แล้วหรือยัง เรื่องราวได้ตัดเข้าสู่ชายสองคน ที่ดูเหมือนจะไม่ควรมาพบกันได้เลย คนแรกก็คือคาร์เตอร์ ชายชราผิวสีอดีตช่างยนต์ คนที่ใช้ชีวิตทำงานหนักมาตลอด เขาเป็นคนฉลาด รักการอ่าน รู้ลึกในหลายเรื่อง แต่ชีวิตของเขาก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาไปได้ไกลกว่านั้น เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบและครอบครัวทำให้ความฝันในการเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์ ต้องถูกพับเก็บไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่ม ในวันหนึ่ง โทรศัพท์จากครอบครัวของเขาก็ดังขึ้น ผลตรวจสุขภาพที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เขานั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จากคนทำงานกลายเป็นผู้ป่วย จากเสาหลักก็กลายเป็นคนที่นอนรอเวลา และอีกคนหนึ่งก็คือเอ็ดเวิร์ด เขานั้นเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เจ้าของอาณาจักรธุรกิจและโรงพยาบาลเอกชน เขาคือคนที่โลกทั้งใบกำลังหมุนตามเงินของเขา แต่ในวันที่กำลังขึ้นศาลจากคดีคุณภาพโรงพยาบาล เอ็ดเวิร์ดกลับไอออกมาเป็นเลือด ร่างกายของเขาที่เคยดูแข็งแรง ตอนนี้มันกำลังส่งสัญญาณเตือนเป็นครั้งสุดท้าย และผลตรวจก็ออกมาเหมือนกัน ว่าเขาเองก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เงินนั้นสามารถซื้อทุกอย่างได้ ยกเว้นเวลา ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาหรืออาจจะเป็นความประชดของชีวิตทำให้ชายสองคนนี้ถูกจัดให้นอนห้องเดียวกัน เตียงหนึ่งคือแรงงานชนชั้นกลาง อีกเตียงก็คือมหาเศรษฐีระดับโลก คาร์เตอร์นั้นอยู่ในโรงพยาบาลมานาน มีภรรยาและลูกแวะมาเยี่ยมไม่ขาด ในขณะที่เอ็ดเวิร์ดแทบไม่มีใครมาเลย นอกจากผู้ช่วยส่วนตัวและแพทย์ของเขา ความประทับใจแรกของทั้งคู่ก็คือ ทั้งคู่ไม่ชอบขี้หน้ากันเลย เอ็ดเวิร์ดเป็นคนปากร้าย เอาแต่ใจมองทุกอย่างเป็นตัวเลข คาร์เตอร์เป็นคนเงียบ สุขุม แต่เขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเช่นกัน บทสนทนาของทั้งคู่ก็เลยเต็มไปด้วยแรงเสียดทาน เหมือนคนทั้งสองโลกที่ไม่ควรถูกบังคับให้อยู่ใกล้กัน แต่ทว่ากฎของโรงพยาบาลระบุชัดเจนว่าหนึ่งห้องต้องมีผู้ป่วย2คน เอ็ดเวิร์ดต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง และมีโอกาสรอดเพียง 5% เท่านั้น เขานั้นสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่เสียงปรบมือ เขานั้นไม่มีครอบครัว ไม่มีใครกุมมือ มีเพียงความเงียบงันเท่านั้นตาแก่คาร์เตอร์นั้นได้เห็นทุกอย่าง เขาเริ่มมองชายคนนั้นต่างออกไป จากคนรวยที่เอาแต่ใจ ก็กลายเป็นชายแก่ที่โดดเดี่ยวอย่างน่าสงสาร ขึ้นหนึ่งบทสนทนาธรรมดา ก็กลายเป็นบทสนทนาที่เปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล คาร์เตอร์ได้เล่าถึงอดีตของเขา เล่าถึงความฝันที่เขาไม่เคยได้ทำ เอ็ดเวิร์ดก็ยอมรับว่าเขาทำงานตั้งแต่อายุ 16 ปี เขารวยมีอำนาจ แต่ไม่เคยรู้จักคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริงเลย และในตรงนั้นนั่นเองคนแปลกหน้าสองคนก็เริ่มกลายเป็นเพื่อนกัน นั่นไม่ใช่เพราะชะตากรรม แต่เป็นเพราะทั้งคู่กำลังยืนอยู่หน้าประตูเดียวกัน ประตูที่ชื่อว่าความตาย และในค่ำคืนแห่งหนึ่ง กระดาษแผ่นหนึ่งก็ตกลงบนพื้นห้องผู้ป่วย มันคือสิ่งที่คาร์เตอร์เคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่สมัยเรียน รายการสิ่งที่เขาอยากทำก่อนจะตาย ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่า Bucket List เอ็ดเวิร์ดก็เลยถือวิสาสะหยิบมันขึ้นมาอ่าน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่ใช่แค่รอบโลก แต่เป็นการเดินทางเข้าไปในหัวใจของสองคำถามนั้น คำถามที่ว่าคุณมีความสุขกับชีวิตหรือไม่ และคุณเคยทำให้ใครมีความสุขบ้างหรือเปล่า ในกระดาษแผ่นนั้นไม่ได้ถูกเขียนขึ้นในวันที่พวกเขาใกล้ตาย แต่มันถูกเขียนขึ้นในวันที่ชีวิตยังมีอนาคต Bucket List คือการบ้านที่อาจารย์เคยสั่งให้คาร์เตอร์เขียนในสมัยเรียน ให้จดสิ่งที่อยากทำก่อนตาย และในตอนนั้นมันก็เป็นเพียงงานส่ง มันไม่ใช่ความจริงที่เขาต้องเผชิญ แต่ในวันนี้กระดาษแผ่นเดียวกันนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่โหดร้ายที่สุด เพราะมันได้ย้ำเตือนเขาอย่างชัดเจนว่า เวลาที่มีเหลืออยู่ในตอนนี้มีขีดจำกัด เอ็ดเวิร์ดก็เลยอ่านมันทีละบรรทัด รายการที่เขาจดลงไปนั้น ดูเหมือนความฝันของเด็กหนุ่มมากกว่าชายแก่ใกล้ตาย ได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของโลก ข้อต่อมาก็คือช่วยเหลือคนแปลกหน้า ปีนเขาหิมาลัย และข้อหนึ่งที่ทำให้เอ็ดเวิร์ดหัวเราะออกมาอย่างชัดเจน จูบผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกสำหรับคาร์เตอร์ มันคือรายการที่เขาเขียนไว้เล่นๆ เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องทำมันจริงๆเลย เพราะในชีวิตจริงเขาเลือกครอบครัวเลือกความมั่นคง และปล่อยให้ความฝันของเขาตายไปอย่างเงียบๆ แต่ถ้าว่าสำหรับเอ็ดเวิร์ดนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องตลก เขามองเห็นบางอย่างในรายการนี้ บางอย่างที่เขาไม่เคยมีมาตลอดชีวิต ซึ่งสิ่งนั้นก็คือความหมายนั่นเอง เอ็ดเวิร์ดได้ถามคาร์เตอร์ตรงๆว่า เขาอยากทำมันจริงๆหรือไม่ คำตอบที่ได้ก็คือความลังเล นั่นไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากทำแต่เพราะจริงๆแล้วเขากลัว กลัวเมีย กลัวลูก กลัวว่าจะดูเหมือนคนยอมแพ้ต่อโรค กลัวว่าจะเป็นพ่อที่เห็นแก่ตัว แต่เอ็ดเวิร์ดก็ได้พูดประโยคหนึ่งที่แทงใจคาร์เตอร์ตรงๆ โดยเขาได้บอกว่า ถ้านายไม่ทำ นายก็จะทำได้แค่นอนรอความตาย แบบที่ไม่มีอะไรได้เปลี่ยนแปลงเลย และคำพูดนั้นมันก็ไม่ใช่การดูถูก แต่มันก็คือความจริงที่โหดร้าย เวลาที่เหลืออยู่ไม่สามารถเพิ่มได้ สิ่งเดียวที่เลือกได้ก็คือจะใช้มันอย่างไร ในขณะเดียวกันนั้น ภาพของเอ็ดเวิร์ดในโรงพยาบาล ก็ได้เผยให้เห็นความขัดแย้งของชีวิตอย่างชัดเจน เขาคืออดีตเจ้าของโรงพยาบาล ที่มีเครื่องชงกาแฟหายาก มันก็คือโกปี้ลูวัก ซึ่งเป็นกาแฟที่แพงและหายากที่สุดในโลก และมันก็ถูกวางอยู่ข้างๆเตียงผู้ป่วย เขากินอาหารดีกว่าผู้ป่วยคนอื่นๆ แต่ร่างกายของเขาก็ยังทรุดลง อาเจียนทรมาน และเขาก็ไม่ต่างจากคนอื่นสักเท่าไหร่ เงินทำให้เขาซื้อความสะดวกได้ แต่ซื้อการป่วยไม่ได้ คาร์เตอร์เห็นทั้งหมดนั่น และเริ่มเข้าใจว่าทั้งคู่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย เพียงแต่พวกเขาเดินมาคนละเส้นทางเท่านั้น ลูกชายของคาร์เตอร์ได้มาเยี่ยม ภาพครอบครัวอบอุ่น เสียงหัวเราะความเป็นห่วง และนั่นก็เป็นสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดไม่เคยมีเลย เมื่อถูกถามว่าคุณมีลูกไหม เอ็ดเวิร์ดก็ตอบกลับไปว่า เขาไม่แน่ใจว่าคำว่าครอบครัวนั้นคืออะไร เขาแต่งงานหลายครั้งแล้ว ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย และก็ไม่เคยหยุดเพื่อใครจริงๆ บทสนทนาในห้องผู้ป่วยนั้น กลายเป็นการเปิดแผลในใจของชายสองคน และในที่สุด เอ็ดเวิร์ดก็ได้เสนอข้อตกลง เขาจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด เครื่องบินส่วนตัว โรงแรม ทุกอย่าง ขอแค่คาร์เตอร์ไปด้วยกับเขา ไม่ใช่ในฐานะคนรวยกับคนจน แต่ในฐานะเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกัน คาร์เตอร์นั้นยังไม่ตอบ จนกระทั่งเวอร์จิเนียภรรยาของเขา ได้ยินการตัดสินใจในครั้งนี้ เธอนั้นไม่เห็นด้วยเธอโกรธ เธอคิดว่าสามีของเธอกำลังยอมแพ้ และทิ้งครอบครัวไปแบบเห็นแก่ตัว แต่คาร์เตอร์ก็ได้ระเบิดความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ตลอดชีวิตออกมา โดยเขาได้บอกว่า เขาทำงานเพื่อครอบครัวมามากกว่า 45 ปี เขาเสียสละทุกอย่าง และในครั้งนี้เขาอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เขาขอแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นการเดินทางของ Bucket List ไม่ได้เริ่มจากสนามบิน แต่ทั้งคู่เริ่มจากความกลัว คาร์เตอร์ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อน สำหรับเขา เครื่องบินมันคือความเสี่ยง คือการเอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่นั่นต่างจากเอ็ดเวิร์ดที่ทั้งชีวิตคุ้นเคยกับการสั่งมากกว่าการยอมรับความจริง จุดหมายแรกของพวกเขาก็คือการกระโดดร่มสกายไดวิ่ง และในวินาทีก่อนโดด ใบหน้าของคาร์เตอร์ไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่คือความกลัวล้วนๆ หัวใจของเขาเต้นแรง มือสั่น ร่างกายของเขาต่อต้านทุกอย่าง แต่เมื่อร่างหลุดออกจากเครื่อง แรงโน้มถ่วงก็ดึงเขาลงสู่ความว่างเปล่า เสียงลมกลบทุกความคิดของเขา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงหัวเราะของเขาก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนรวย แต่มันคือเสียงหัวเราะของมนุษย์ที่เพิ่งรู้สึกว่า ตัวเองมีชีวิตอยู่จริงๆคาร์เตอร์หัวเราะจนน้ำตาไหล และรายการข้อหนึ่งก็ถูกขีดออกสิ่งที่เขาหัวเราะนั้นไม่ใช่เพราะตลกแต่เพราะเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วการเดินทางของทั้งคู่ยังคงดำเนินต่อไป รอยสักสนามแข่งรถและรถในฝันของคาร์เตอร์นั่นก็คือ Ford Mustang เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มมีลมปะทะกับใบหน้าของเขานั่นก็คือวัยหนุ่มที่เขาไม่เคยได้ใช้เลยในขณะที่คาร์เตอร์กำลังตื่นเต้นอยู่นั้นเอ็ดเวิร์ดกลับดูเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่เขาหัวเราะยั่วยุแข่งกันแบบไม่คิดชีวิตและในภาพตรงหน้าของทั้งคู่นั่นเองอาจจะดูเหมือนชายแก่สองคนกำลังใช้เงินซื้อความสุขแต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือการทวงคืนช่วงเวลาที่เขาไม่เคยมีนั่นเองพวกเขาเดินทางต่อด้วยเครื่องบินส่วนตัวนั่งกินอาหารหรูหราพักโรงแรมระดับโลกทุกอย่างดูจะสมบูรณ์แบบแต่ท่ามกลางความสุขที่เกิดขึ้นเอ็ดเวิร์ดกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไป ในร้านอาหารหรูที่ฝรั่งเศสคาร์เตอร์สังเกตได้ว่าเอ็ดเวิร์ดรู้จักที่นี่ดีเกินไปแสดงว่าเขาเคยมาที่นี่หลายสิบครั้งแต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเขามักจะมาคนเดียวไม่ใช่เพราะเขาไม่มีใครแต่เพราะเขาไม่เคยเก็บใครไว้ในชีวิตเลยคาร์เตอร์เริ่มถามถึงครอบครัวลูกอดีตซึ่งมันก็เป็นคำถามที่เอ็ดเวิร์ดพยายามจะหลีกเลี่ยงมาตลอดและคำตอบที่ได้ก็คือความเงียบในคืนวันหนึ่งร่างกายของคาร์เตอร์เริ่มทรุดเมื่อท่อที่ต่อจากอกของเขาหลุดออกทำให้เลือดไหลและอาการของเขาก็แย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเอ็ดเวิร์ดตื่นตระหนกเป็นอย่างมากเขาพยายามจะพาเพื่อนของเขากลับไปที่โรงพยาบาลและนี่ก็คือครั้งแรกที่คนซึ่งไม่เคยกลัวอะไรกลับเริ่มกลัวการสูญเสียจากนั้นโทรศัพท์ของพวกเขาก็ดังขึ้นซึ่งเป็นเวอร์จิเนียภรรยาของคาร์เตอร์เธอขอร้องให้พาสามีของเธอกลับบ้านขอให้เขาเข้ารับการรักษาและก็ขอให้พวกเขาหยุดการเดินทางในครั้งนี้นั่นก็เลยทำให้เอ็ดเวิร์ดตกอยู่ตรงกลางระหว่างความเห็นแก่ตัวกับความห่วงใยเมื่อคาร์เตอร์รู้ความจริงว่าเอ็ดเวิร์ดคุยกับภรรยาของเขา เขาก็โกรธไม่ใช่เพราะถูกห้ามแต่เพราะเขารู้ว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงแล้วการเดินทางยังคงดำเนินต่อไป แต่บรรยากาศตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วภาพของชายสองคนที่เคยหัวเราะตอนนี้กลับกลายเป็นความเงียบพวกเขาเริ่มคิดเริ่มมองกลับไปถึงอดีตสำหรับคาร์เตอร์เขาเริ่มถามตัวเองว่าเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ห่างจากครอบครัวมากเกินไปหรือไม่ และสำหรับเอ็ดเวิร์ดคำถามที่เขาหลบมาทั้งชีวิตก็เริ่มตามทันเขา ลูกสาวคนเดียวที่เขาไม่กล้าเผชิญหน้าคนเดียวที่เงินช่วยไม่ได้และเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่เคยจดไว้ในบันทึกของเขาเลยในระหว่างนั้นการเดินทางของทั้งคู่ยังคงดำเนินต่อไปแต่ไม่ใช่การเดินทางที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเหมือนเดิมอีกแล้วหลังจากเหตุการณ์อาการทรุดของคาร์เตอร์และโทรศัพท์จากเวอร์จิเนียมันก็มีบางอย่างระหว่างชายสองคนเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความโกรธแต่มันคือความเงียบความเงียบของคนที่เริ่มรู้สึกว่าเวลาของตัวเองกำลังไหลเร็วขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของพวกเขามาถึงอียิปต์ซึ่งเป็นดินแดนโบราณที่มนุษย์เชื่อมานับพันๆปีว่าความตายไม่ใช่จุดจบแต่มันคือด่านตรวจของชีวิตท่ามกลางทะเลทรายที่ตั้งตระหง่ามันเงียบนิ่งราวกับกำลังมองมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยด้วยสายตาเดียวกันและตรงจุดนั้นเองเอ็ดเวิร์ด เคิร์ล ชายที่ทั้งชีวิตไม่เคยกลัวใครแต่แล้วจู่ๆเขาก็เป็นฝ่ายหยุดเดินเขาเริ่มพูดถึงเรื่องเดิมๆเรื่องความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณคำถามสองข้อที่เราได้ยินตั้งแต่ต้นเรื่องและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เอ็ดเวิร์ดตอบคำถามข้อแรกได้ทันทีเขาได้บอกว่าเขามีความสุขเขาได้ทำทุกอย่างที่อยากทำและในตอนนี้เขาก็ไม่ได้เสียใจอะไรอีกแล้วแต่เมื่อคำถามที่สองดังขึ้นเสียงของเขากลับช้าลงชีวิตของเขาเคยทำให้ใครมีความสุขจริงหรือไม่ คำตอบนั้นไม่ได้ดังออกมาและนั่นก็คือครั้งแรกที่ผู้ชายใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างยอมรับว่ามีบางอย่างที่เงินไม่เคยช่วยเขาได้เลยซึ่งนั่นก็คือเอมิลี่ลูกสาวของเขาเอ็ดเวิร์ดเล่าว่าหลังจากที่ตัวของเขาหย่ากับภรรยาเขาก็ปล่อยให้ลูกสาวอยู่กับแม่ตัวเองมัวแต่ทำงานมัวแต่สร้างอาณาจักรมัวแต่คิดว่าเดี๋ยวค่อยชดเชยแต่แล้ววันหนึ่งเอมิลี่ก็เลือกแต่งงานกับผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงเอ็ดเวิร์ดนั้นไม่เห็นด้วยเขาเตือนเขาห้ามและสุดท้ายเขาก็ใช้ชีวิตที่ผิดเขาจึงจ้างคนไปจัดการกับผู้ชายคนนั้นนั่นไม่ใช่การฆ่าแต่เป็นวิธีที่ทำให้ชายคนนั้นหายไปจากชีวิตลูกสาวของเขาตลอดกาลเอมิลี่นั้นไม่เคยรู้ความจริงเธอรู้แค่ว่าพ่อของเธอใช้อำนาจใช้อิทธิพลและก็แทรกแซงชีวิตของเธอและในวันนั้นเธอก็เลือกตัดพ่อลูก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเอ็ดเวิร์ดก็ไม่เคยกล้ากลับไปหาเธออีกเลยคาร์เตอร์ได้แต่ฟังทุกอย่างแบบเงียบๆเขาเห็นชายคนหนึ่งที่มีทุกอย่างในโลก แต่ทว่าชีวิตของเขาในตอนนี้ไม่เหลือใครอีกเลยเขาพยายามบอกพยายามชี้ให้เห็นว่า ในตอนนี้มันยังไม่ได้สายเกินไปเขายังมีเวลาและโอกาสแต่เอ็ดเวิร์ดก็ส่ายหัวเขาไม่กลัวความตายแต่สิ่งที่เขากลัวก็คือการเผชิญหน้ากลัวจะรู้ว่าตัวเองทำร้ายลูกสาวมากขนาดไหน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปอินเดียสถานที่แห่งความรักความทรงจำและการสูญเสียที่นี่บทสนทนาของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนจากเรื่องสิ่งที่อยากทำกลายเป็นเรื่องที่ยังค้างคาทั้งสองเริ่มพูดถึงพิธีศพของตัวเองคาร์เตอร์ได้บอกว่าเขาอยากถูกเผาถ้าเอากระดูกไปไว้ที่สวยๆที่สงบที่คนรักจะมาหาได้บทสนทนานี้ไม่ใช่บทสนทนาของคนสิ้นหวังแต่เป็นบทสนทนาของคนที่ยอมรับความจริงแล้วในค่ำคืนวันหนึ่งอาการของคาร์เตอร์ได้แย่ลงอีกครั้งท่อจากหน้าอกของเขาหลุดร่างกายของเขาอ่อนแรงเอ็ดเวิร์ดตัดสินใจจะพาเขากลับบ้านและหยุดเดินทางโทรศัพท์ได้ดังขึ้นอีกครั้งวอร์จิเนียขอร้องแทบจะร้องไห้ ให้พาสามีของเธอกลับบ้าน เอ็ดเวิร์ดเขาเลือกที่จะเป็นเพื่อน ไม่ใช่คนพาเที่ยว แต่เมื่อคาร์เตอร์รู้เขาก็โกรธ ไม่ใช่เพราะถูกห้าม แต่เพราะเขารู้ว่า นี่อาจจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขา ความตึงเครียดก็เลยประทุขึ้น เพื่อนรักกลายเป็นคนแปลกหน้าอีกครั้ง แต่ก่อนที่จะแยกทางกัน คาร์เตอร์ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เอ็ดเวิร์ดไม่คาดคิดมาก่อน เขาขับรถออกนอกเส้นทางไปหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งนั่นเป็นบ้านของเอมิลี่ เขาได้บอกว่านี่คือหนึ่งในรายการของเขาที่เอ็ดเวิร์ดไม่กล้าเขียนลงไป และการเผชิญหน้ากับลูกสาว เอ็ดเวิร์ดโกรธ เขารู้สึกถูกทรยศ เขาได้บอกว่าคาร์เตอร์ไม่มีสิทธิ์ยุ่งเรื่องของเขา และนี่ก็เป็นจุดแตกหักของมิตรภาพ คาร์เตอร์กลับมาที่บ้าน กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้ง ในขณะที่เอ็ดเวิร์ดก็กลับไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ของตัวเอง ที่เงียบงัน ว่างเปล่า และก็ไม่มีใครรอเขาอยู่เลย หลังจากแยกทางกัน การเดินทางรอบโลกของ Bucket List ก็เหมือนจะสิ้นสุดลงแค่ตรงนี้ หลังจากที่คาร์เตอร์กลับไปถึงบ้าน เขาก็ใช้เวลาที่เหลืออย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ในขณะที่เอ็ดเวิร์ดเขาได้อยู่กับความเงียบ ไม่นานหลังจากนั้น อาการของคาร์เตอร์ก็ทรุดลงอย่างรุนแรง เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ณ บนเตียงของผู้ป่วย ชายที่ไม่เคยกลัวความตาย เขาเริ่มมั่นใจมากขึ้น เขาฝากจดหมายถึงเอ็ดเวิร์ด จดหมายฉบับนี้ไม่ใช่เป็นการอำลา แต่เป็นการขอบคุณทุกสิ่งที่เขาทำให้ ในช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่ ในจดหมายฉบับนั้น คาร์เตอร์เล่าความจริงเรื่องหนึ่ง เรื่องกาแฟสุดหรูที่เอ็ดเวิร์ดชื่นชอบ โดยเขาได้บอกว่ากาแฟที่เขาชอบนั้นมันทำมาจากขี้ของสัตว์ป่า และนั่นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน เหมือนกับนิสัยของเขานั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้นคาร์เตอร์ก็จากไปอย่างสงบ โดยไม่มีความเสียใจที่ค้างคาอยู่ เอ็ดเวิร์ดนั้นยืนอยู่ข้างเตียง เขาอ่านจดหมายเพื่อนของเขา ชายที่เขาได้รู้จักเพียงไม่กี่เดือน แต่กลับกลายเป็นมิตรภาพที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ในบรรดารายการที่เขาต้องทำทั้งหมด คาร์เตอร์ทำได้เกือบหมดทุกข้อแล้ว และก่อนตายเขาก็ได้มอบรายการนั้นให้กับเอ็ดเวิร์ดเพื่อสานต่อ ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนร่วมทาง แต่ในฐานะคนที่ยังมีโอกาสที่จะทำ หลังจากงานศพ เอ็ดเวิร์ดก็ทำในสิ่งที่เขาหนีมาตลอดชีวิต สิ่งนั้นก็คือการกลับไปหาลูกสาวของเขา และนั่นก็เป็นความกล้าที่เขาไม่เคยมีมาก่อน ในวันนั้นเขาได้พบกับหลานๆ เด็กตัวเล็กๆที่ไม่รู้ว่าชายตรงหน้าคือใคร เขาก้มลงหอมแก้มเด็กน้อย และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนหน้าอย่างชัดเจน ในวินาทีนั้นเอง bucket list ข้อหนึ่งก็ถูกขีดฆ่าโดยไม่ต้องตั้งใจ จูบผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก นั่นไม่ใช่นางแบบ ไม่ใช่ดารา แต่ทว่าเป็นหลานสาวของเขา ในสายตาของตาแก่คนหนึ่ง หลายปีต่อมา เอ็ดเวิร์ดเสียชีวิตด้วยวัย 81 ปี เถ้ากระดูกของเขาถูกเก็บไว้ในกระป๋องโลหะ ซึ่งนั้นก็เป็นแบบเดียวกันกับของคาร์เตอร์ และถูกนำไปฝังบนยอดเขาหิมาลัย สถานที่ทั้งคู่ไม่เคยไปตอนมีชีวิตอยู่ และ bucket list ข้อสุดท้าย คือการได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุด แม้จะไม่ใช่ในรูปแบบที่พวกเขาคิดเอาไว้ แต่หนังก็ได้ตัดจบลง โดยหนังพยายามบอกไม่ให้เรากลัวความตาย แต่บอกให้เรากลัวการมีชีวิตอยู่ โดยที่เราไม่เคยใช้มัน และหนังก็ไม่ได้ถามว่าคุณอยากตายหรือยัง แต่ถามว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย คุณจะตอบคำถาม2ข้อนั้นได้หรือยัง คุณมีความสุขกับชีวิตไหม เคยทำให้ใครมีความสุขบ้างหรือเปล่า ถ้าคำตอบยังไม่ชัดเจน บางทีคุณอาจไม่ต้องรอให้ถึงวันสุดท้าย เพื่อเริ่มเขียนสิ่งที่คุณอยากทำลงไป และสุดท้าย ถ้าคุณชอบหนังแนวนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝากนิดนึงนะครับ หากใครที่สนใจอยากจะทำช่องสปอยหนังนะครับ วันนี้ผมมีคอร์สมาแนะนำนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สสอนสปอยหนังตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงจนจบเลยนะครับ แบบทุกขั้นตอนที่ช่อง MalagorMan ทำนั่นเองนะครับ หากใครสนใจก็สแกนไปที่ QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ